เอาสบายดีน้องๆทุกๆคน เห็นตัวนี้มาหลายละ อันว่าถามว่าอาญาตัดผมทรงหยังอาญาตัดผมทรงหยังว่าซั่นก็สิมาบอกผมอ้ายก็ตัดเปิดต่ำทั่วไปเลยทรงเบสิกเบสิกมีแต่ว่าบัดเปื่อยมีแต่เปื่อยขึ้นซื่อตัดเปิดต่ำแล้วก็ใส่แบบเปื่อยขึ้นให้มันแบงขึ้นซื่อหลักการมันต้องถูสิใส่เลยถ้าอยากแทรกบนไหนเอามือนัวขึ้นเอาอืมบ่ยากเลยเอามือฟาดขึ้นเอาขึ้นเอาเลยนะสงสัยมันเฮ็ดตลอดมันก็เป็นทรงเลยตอนแรกก็บ่เป็นเนี่ยตอนแรกก็เป็นคือทุกคนทั่วไปแหละก็ตัดเปิดตามคือวัยรุ่นตัดทั่วไปนะทามันลงไปทาให้ทั่วถึงข้างหลังอืมก็เริ่มเริ่มเป็นที่เป็นทางละก็น่าจะประมาณนี้บ่ได้มีหวีมีหยังมือใส่เลยถามว่าเอออยากไปอยากให้เนียบๆเนี่ยใส่นี่ก็โอเคละ Hey you sup man ก็ทรงทั่วไปเลยทรงตัวนี้มีแต่จับขึ้นซื่อเพื่อว่าเบิ่งบ่ให้มันคืนยาวเลยครับเอาลงมันสิตกตาพี่เนาะให้มันเนียบนิดนึงก็หวีหวีเข้าไปเออไปให้มันเนียบหน่อยนึงแต่สำหรับอ้ายมือคันว่าหวีมันสิเนียบโพดอ้ายก็เลยบ่มักปานใดก็เสร็จแล้วทรงผมคันว่าบางเทื่อเฮาย่างเฮาหยังมันก็สิตกลงมาซะนะก็เป็นเท่ไปหน่อยนึงจังได๋วะมันสิตกลงมาแล้วทางข้างทางหยังโอ้ทุกคนมันเกาหลี เอามีแต่เท่านี้แหละบ่มีหยังหลายนี่มาทางข้างมันก็สิประมาณนี้เล่นลองเวียงเหรอ Hey girl sup bro we doing เดี๋ยวจะเก็บภาพเก็บภาพแล้วรอเบิ่งสามสองสามสองเอาเหี้ยมาถ่ายหรือยังวะสามสอง Sup bro แล้วก็ทรงที่ว่าอยากเฮ็ดเท่ๆเลย เอาขึ้นมาสิ เย่จังหวะไปเที่ยวนะ <coughs> คูลๆเลยผู้ชายจังหวะบ้องหูโอ้ยบ้องหูดีบ่นี่ จังหวะเก่าเลยนะจังหวะนี้ บ่ต้องเฮ็ดหยังยากทรงผู้ชายส่ำนี้สาวก็ติดแล้ว หรือว่าคันผมเฮามาซินบ่ ใส่ข้างหลังจังซี้ เยดมันวัยรุ่นเลย จำแล้วจักถ่ายบ่ถ่าย ฮิมินะตะนะตะนินะ ก็มีแต่เท่านี้ก็ออกเงินได้แล้วเด้อ แต่บ่ฮู้ทรงเนาะก็บ่ฮู้ชื่อทรงคือกันว่ามันเป็นชื่อทรงว่าจั่งใด ก็ตามนี้เลย เอาไผข้องใจอิหยังก็ถามมาได้ เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปตอบลง YouTube แบบนี้เรื่อยๆเลยเด้อ ไผมักก็กดใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Thaibo เพื่อจะให้ข้าพเจ้าเฮ็ดคลิปดีๆขึ้นเรื่อยๆ เอาเจอกัน อี พี หน้า ไป ปิดแว่นไปเลย อินโทร จุ๊บจุ๊บ